สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับรายการบอกข่าวเล่าเรื่อง สำหรับ EP นี้มาพบกับเรื่องราวดีๆ เรื่องราวสบายๆ กับตังลี่กันนะคะ ทุกคนคะ เรามาคุยกันถึงวิธีจัดการอย่างไรในการรับมือกับเรื่องราวหนักๆ ที่เข้ามากระทบใจแบบไม่ทันตั้งตัวหรือแม้กระทั่งปัญหาที่ยืดเยื้ออยู่กับเรามาเป็นระยะเวลาเนิ่นนานก็ตาม หัวข้อในวันนี้ของเราคือ 7 ขั้นตอนฮีลใจ ไม่ว่าเรื่องไหนก็เอาอยู่ เรามาเริ่มกันเลย 1. Resilience ความยืดหยุ่นของจิตใจ เรียนรู้ที่จะเป็นต้นไม้ที่ลู่ลม เพื่อจะไม่ล้มเมื่อเจอปัญหาสามารถฟื้นคืนลุกขึ้นเริ่มใหม่ 2. Review ติดตามอารมณ์ เท่าทันความรู้สึกภายในใจ รับรู้ว่าปัญหามันหนักหนาอยู่ระดับไหน 3. Reflect ไม่หลีกเลี่ยงที่จะปฏิเสธอารมณ์ ไม่โกหกความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเรา 4. Release ค่อยๆสะท้อนความรู้สึก ปลดปล่อยเรื่องราวที่อัดอั้นออกมา โดยไม่จมไปกับความทุกข์อาจจะใช้วิธีเขียนระบาย 5. Relax ผ่อนคลาย ขยายพื้นที่รองรับปัญหาให้ใหญ่ขึ้น สร้างภูมิต้านทานทางใจให้ตัวเอง 6. Remindset ปรับเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ให้ตรงกับมุมมองตามความเป็นจริง 7. Reboot มีสติจึงเกิดปัญญา แล้วจะกลับมาค่อยๆ ควบคุมสถานการณ์ เห็นโอกาสในวิกฤต และแก้ปัญหาหาทางออกได้เอง วิธีรับมือปัญหาในช่วงวิกฤต ที่ไม่มีทางรู้ระยะเวลาว่าจะจบลงเมื่อไหร่ เป็นเพียงการประคอง เบี่ยงเบนให้ตนเองไม่จมอยู่กับความเครียด หาความสงบ ความสบายใจ เพื่อจะกลับมาสู้ต่อใหม่ อาจลองนั่งสมาธิ หรือไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้รู้สึกดี หยอดกระปุกความสุขใส่ใจตุนไว้เยอะๆ แต่ในบางเรื่องต้องแก้ที่รากของปัญหา จึงต้องทำการบ้านกับตัวเองเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง โดยเริ่มสะสางในเรื่องที่แก้ได้ด้วยตัวเองก่อน ไม่ไหวก็หาตัวช่วย อย่าแบกรับมันไว้คนเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับ 7 ขั้นตอนฮีลใจ ไม่ว่าเรื่องไหนก็เอาอยู่ หวังว่าทุกคนจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองให้ feel good กันเพิ่มขึ้นได้บ้าง สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Creative Talk Clubhouse ไว้ณที่นี้ และพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย